ตาสวยงามสวยหัวคือ
นี่คือด้านหลังคือเป็นปราสาทห้วยทับทันนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะอาจารย์ยโสธราค่ะวันนี้มาที่ปราสาทห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะคะจากจังหวัดสุรินทร์มาจนถึงจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะถือว่าเป็น ปราสาทที่มีการทับซ้อนกันนะคะเป็นยุคสมัยยุคหนึ่งก็จะเป็นราชอาณาจักรขอมโบราณนะคะเป็นศิลปะแบบขอมนะคะพอมาในอีกยุคหนึ่งมีกลุ่มชาติพันธุ์หนึ่งเข้ามาอาศัยนะคะจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์กุยพระชาติพันธุ์สวยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็จะ มีการดัดแปลงบ้างนิดนึงนะคะแต่ทีนี้จากการขุดค้นเนี่ยก็จะเป็นทับหลังนะคะปราสาทเนี่ยมีทั้งหมด 4-5 ชิ้นเนี่ยซึ่งมีความสวยสดงดงามมากนะคะทีเดียวว่าถ้าสามารถนำมาประกอบไว้ในที่เดิมตรงนี้น่าจะเป็นลักษณะที่มีความงดงามแล้วก็สวยงามมากนะคะอีกพื้นที่หนึ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ถือว่าชุมชนนี้เข้มแข็งที่สามารถสร้างพิพิธภัณฑ์วัดนะคะไว้สำหรับเก็บวัตถุโบราณต่างๆตลอดจนถึงนะคะชาวบ้านชาวชุมชนได้ร่วมด้วยช่วยกันในการบริจาคนะคะเครื่องทอโบราณหรือ ที่ใช้อยู่ใช้กินใช้อาศัยในชีวิตประจำวันเนาะเอามาไว้ในพิพิธภัณฑ์เพื่อให้กลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะที่ไม่ได้รู้วิถีชีวิตแต่เดิมนะคะได้ทราบว่าที่นี่เขาเคยทำอยู่ทำกินอย่างไรเคยใช้ชีวิตอย่างไรแล้วก็มีอุปกรณ์วัสดุอย่างไรบ้างที่เขาดำรงชีพอยู่ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันในยุคนี้สมัยนี้นี่ก็คือถิ่นกำเนิดที่ได้จากปราสาทห้วยทับทันเราจะได้ถึงประวัติศาสตร์นะคะความเป็นมาฐานคติตำนานความเชื่อพิธีกรรมวัฒนธรรมประเพณีตลอดจนถึงกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มภาษาที่เข้ามาแต่ละยุคแต่ละสมัยแต่สิ่งที่ทำให้อาจารย์ได้รู้นี่ก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะ มีการมาอาศัยอยู่ในยุคของเรืองอำนาจแล้วก็หมดไปในยุคหนึ่งนะคะก็จะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆที่เข้ามา ผสมผสานปะปนกันนะคะ ซึ่งกลุ่มชนที่นี่หรือชุมชนที่นี่นั้นนะคะน่าจะมีการเข้ามาอาศัยแล้วก็สร้างบ้านแปลงเมืองนะคะแล้วก็สร้างเป็นครอบครัวขึ้นมาแล้วก็มีความ เขาเรียกว่าอย่างไรเขาเรียกว่า มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคอดีตนะคะดังนั้นปราสาทเมื่อมีการไปสร้างอยู่ในที่ใดๆนะคะในที่นั้นนะคะจะต้องมีศักยภาพในการสร้างปราสาทแล้วก็มีกลุ่มชนที่อาศัยกันอยู่อย่างหนาแน่นและก็คับคั่งนะคะแล้วก็เป็นบริบทที่ชุมชนอาศัยกันอยู่โดยมากแล้วก็มี คตินะคะหรือมีพื้นที่ที่มีความเหมาะสมที่เหมาะสำหรับการสร้างปราสาทเพื่อการสักการะเพื่อการบูชาดังนั้นปราสาทห้วยทับทันถือว่าเป็นปราสาทที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมจริงใช้ประกอบในการสวดมนต์อธิษฐานภาวนาอ้อนวอนบูชาเทพเจ้าและเป็นพื้นที่ในการประกอบพิธีกรรมของวัฒนธรรมชุมชนท้องถิ่นแม้แต่มีการมาประทับทรงแม้แต่มีการมารำแกลมอหรือ โจรมมดอะไรก็แล้วแต่แต่ละยุคแต่ละสมัยก็บังเกิดขึ้นที่นี่เพราะว่าเราถือว่าบ้านของเทพเจ้าเป็นที่ที่พึ่งของมนุษย์ ดังนั้นเมื่อมนุษย์มีความต้องการหรือมีความทุกข์นะคะ ก็จะหาวิธีทางในการแก้ทุกข์นะคะ ด้วยรูปแบบต่างๆที่สามารถที่จะเข้าถึงเทพเจ้าได้ ดังนั้นมนุษย์ที่จะเข้าถึงเทพเจ้าได้ ต้องอาศัยพิธีกรรมนะคะ ต้องมีพิธีกรรมในการสื่อสารถึงเทพเจ้า นั่นก็คืออาจจะเป็นพิธีกรรมแกลมอ อาจจะเป็นพิธีกรรมโจลมามด หรืออาจจะเป็นพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณ หรืออาจจะเป็นพิธีกรรมโดยตรงก็คือเป็นพิธีกรรมบูชาเทพเจ้าโดยตรงนั่นเองนะคะ ที่นี่คือ ศาสนสถานโบราณนะคะ ปราสาทห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ดีใจมากเลยที่อาจารย์ยโสธราได้มาที่นี่นะคะ รู้สึกว่า happy มีความสุข แล้วก็ รู้สึกว่า ผู้คนต้อนรับนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรามาที่นี่เราเป็นกันเอง เป็นเพื่อนเป็นกันเองอย่างมากค่ะ กราบขอบคุณกราบสวัสดีโอกาสดีๆนะคะ